โครงการเส้นทางข้ามทะเลขนาดใหญ่ที่เชื่อมเซินเจิ้นและจงซานมณฑลกวางตุ้ง ประกอบด้วยสะพาน เกาะเทียม สอง แห่ง และอุโมงค์ใต้น้ำ ความยาวรวม ยี่สิบสี่ กิโลเมตร คาดว่าจะเปิดใช้งานได้ในปีหน้า เกาะเทียมด้านตะวันออกตั้งอยู่ใกล้สนามบินนานาชาติเซินเจิ้นเป่าอันและท่าเรือฝูหยง และจะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างอุโมงค์ใต้น้ำ ความยาว หกพันแปดร้อยสี่สิบห้า เมตร กับส่วนของสะพานทางด่วนกวางโจวเซินเจิ้น การก่อสร้างเกาะนี้เริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด มีพื้นที่ทั้งหมด สามแสนสี่หมื่นสามพันแปดร้อย ตารางเมตร เทียบเท่ากับสนามฟุตบอล สี่สิบแปด สนาม โดยมีอุโมงค์ในส่วนเกาะเทียมด้านตะวันออกความยาวรวม สองพันหกร้อยเก้าสิบสี่ เมตร
东人工岛最主要的功能是实现 深中通道 海底隧道
ผู้บริหารโครงการบริษัท China Railway Tunnel Stock บอกว่า
与路面上的这条高速公路贯贯，
เกาะเทียมด้านตะวันออกเชื่อมโครงสร้างอุโมงค์ใต้ทะเลไปสู่ถนนและสะพาน
相当于一个水下隧道和陆面上道路相连成枢纽，
โดยเป็นโครงสร้างที่เชื่อมจากอุโมงค์ใต้น้ำสู่ผิวดินแห่งแรกของโครงการทางหลวงในจีน
是国内首个高速公路水下护坡立交。未来，东人工岛将充分发挥深中通道
เกาะเทียมนี้เป็นส่วนเชื่อมต่อเส้นทางเชื่อมเซินเจิ้นจงซานให้สมบูรณ์
作为粤港澳大湾区核心交通枢纽的重要作用，
เพื่อเป็นศูนย์กลางการขนส่งหลัก
推动大湾区主要城市间
ในเขตอ่าวกวางตุ้งฮ่องกงมาเก๊า
一小时生活圈最终形成。
ทำให้การเดินทางระหว่างเมืองต่างๆใน Greater Bay Area ใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมง นอกจากโครงสร้างอุโมงค์ใต้ทะเลแล้ว บริเวณเกาะเทียมด้านตะวันออกนี้ยังมีท่าสำหรับกู้ภัย อาคารจ่ายไฟฟ้า และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ครบครัน